คุณต้องการให้ใครไล่ตามคุณอย่างบ้าคลั่งดุเดือด ความรักเนี่ยครับคือการขายไอเดียครับ ให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่าถ้าเขามาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุข ความรักเท่ากับความอยากครับ อยากมี อยากเป็น อยากได้ครับ นั่นหมายความว่าคุณต้องกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายครับ แล้วเขาถึงจะอยากจดจ่ออยู่กับคุณครับ คนเราเนี่ยอยากมีคู่ชีวิตแล้วได้รับความรู้สึกอยากอวดครับ ถ้าเราไม่เก่งหล่อสวยรวยดีดัง แต่ถ้าคุณพูดเป็นคุณก็ได้เป็นที่หนึ่ง สาเหตุที่ผู้ชายอีโก้สูงหรือผู้หญิงอีโก้สูงไม่ประสบความสำเร็จเพราะอะไรครับ เพราะพูดดักสมองคนไม่เป็นครับ คุณเลยเป็นที่หนึ่งในใจของคนไม่ได้ครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ